ในคืนเดือนดับ เมื่อความศรัทธาถูกย่ำยี วิญญาณที่ถูกจองจำจะกลับมาทวงคืน ขอเชิญพบกับ เรื่องเล่าผีแม่ชี บทพิสูจน์แห่งความแค้น ยามสนธยาคล้อยต่ำ แสงตะวันสีส้มแดงค่อยๆเลือนหายไปจากขอบฟ้า ทิ้งไว้เพียงความมืดมิดที่คืบคลานเข้ามาปกคลุมผืนป่าอันเงียบสงัด ณ ดินแดนที่ห่างไกลความเจริญ ไกลจากแสงสีของเมืองหลวง ที่ซึ่งตำนานและเรื่องเล่าสยองขวัญยังคงมีชีวิต เสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงม แข่งกับเสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกัน ราวกับจะขับล่อมบทเพลงแห่งความตาย ในคืนที่ท้องฟ้าไร้ดวงดาวพร่างพราย มีเพียงเมฆหมอกหนาทึบปกคลุม รถกระบะคันเก่าสีซีดของกรก็เคลื่อนตัวอย่างช้าๆไปตามถนนลูกรังที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อ ไฟหน้ารถส่องนำทางที่มืดมิด สองข้างทางมีแต่ต้นไม้สูงใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขา ดูลึกลับน่าขนลุก ข้างๆกรคือเอก เพื่อนซี้ของเขาที่ใบหน้าซีดเผือดลงเล็กน้อย ส่วนเบาะหลัง บอยกำลังใช้โทรศัพท์มือถือส่องไฟ พยายามดูแผนที่ในแท็บเล็ตที่สัญญาณแทบไม่มี มึงแน่ใจนะกรว่าที่นี่มันจะหลอนจริงๆอ่ะ เอกเอ่ยถามอีกครั้ง น้ำเสียงของเขาเจือปนด้วยความไม่มั่นใจ เขากวาดสายตามองไปรอบๆที่มีแต่ความมืดมิดและเงาตะคุ่มของต้นไม้ มันวังเวงชะมัด กรหัวเราะเบาๆ แต่แววตาของเขากลับเต็มไปด้วยความท้าทาย มึงก็รู้ว่ากูอยากพิสูจน์มานานแล้วว่าผีมันมีจริงไหม แล้วที่นี่แหละ คือสถานที่ที่เขาว่าเฮี้ยนที่สุดในจังหวัด บอยที่พับหน้าจอแท็บเล็ตลงแล้ว ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก็หวังว่ามันจะคุ้มกับที่พวกเราขับรถมาไกลขนาดนี้ กูบอกแล้วว่าให้ไปดูหนังผีที่บ้านกูยังจะดีกว่า จุดหมายของพวกเขาคือวัดร้างแห่งหนึ่ง ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี และที่นั่นยังมีเรื่องเล่าสยองขวัญที่เล่าขานกันมาปากต่อปาก ถึงกระท่อมเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเขตวัดนัก กระท่อมที่ซึ่งแม่ชีคนหนึ่งได้จบชีวิตลงอย่างน่าเวทนา โดยการผูกคอตาย หลังจากที่เธอถูกพระรูปหนึ่งในวัดนั้นข่มขืน ความอัปยศ ความเจ็บปวด และความแค้นที่สุมอยู่ในอก ได้หล่อหลอมรวมกันเป็นวิญญาณอาฆาตที่ยังคงวนเวียนอยู่ในกระท่อมหลังนั้น รอคอยผู้คนที่จะมาเยือนและชดใช้ความบาปแทนผู้ที่ทำร้ายเธอ เมื่อรถกระบะเคลื่อนมาจอดที่หน้าป้ายวัดร้างที่ผุพัง ตัวอักษรบนป้ายเลือนลางจนแทบอ่านไม่ออก บรรยากาศรอบกายพลันเงียบสงัดลงทันที เสียงจิ้งหรีดที่เคยร้องระงมก็พลันเงียบหายไป มีเพียงเสียงหัวใจของพวกเขาทั้งสามที่เต้นระรัวอยู่ในอก ถึงแล้ว ก่อนพูดเสียงเบา เขาหยิบไฟฉายกระบอกใหญ่ออกมาจากใต้เบาะ ส่องนำทางเข้าไปในรั้ววัดที่พังทลาย กลิ่นอับชื้นของดิน กลิ่นสาบสางของซากปรักประหักพัง และกลิ่นธูปเก่าๆที่ปะปนกันอยู่ คลุ้งอบอวนในอากาศ ใบไม้แห้งกรอบที่ร่วงหล่นทับถมกันหนาเตอะ ส่งเสียงกรอบแกรบทุกย่างก้าว ราวกับมีใครบางคนกำลังเดินตามหลังพวกเขามา พวกเขาทั้งสามเดินลึกเข้าไปในบริเวณวัดร้าง ผ่านซุ้มวัดที่เหลือแต่เพียงโครงสร้างที่ทรุดโทรม เถาวัลย์เลื้อยพันตามเสาและผนังโบสถ์ที่พังทลาย ดูราวกับภาพในฝันร้าย เอกเริ่มรู้สึกเสียวสันหลังวาบ เขากระซิบถามก่อน วันนี้เหรอที่มึงบอกว่ากระท่อมแม่ชีมันอยู่ใกล้ๆ ก่อนพยักหน้า ใช่ ต้องเดินลึกเข้าไปอีกหน่อย มันอยู่ท้ายวัดนู่น ยิ่งเดินลึกเข้าไป บรรยากาศก็ยิ่งน่าขนลุก เงาของต้นไม้ดูเหมือนจะบิดเบี้ยวเป็นรูปร่างประหลาด เสียงลมที่พัดผ่านก็ฟังดูเหมือนเสียงครางครวญ บอยที่ปกติเป็นคนร่าเริง ตอนนี้ใบหน้าของเขาซีดเผือด และริมฝีปากสั่นระริก ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงกระท่อมไม้เก่าๆหลังเล็กๆ ตั้งอยู่โดดเดี่ยวใต้ต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาครึ้ม แสงจันทร์ที่เคยสลัวสลัวก็แทบจะส่องไม่ถึงที่นี่ ทำให้กระท่อมหลังนั้นดูมืดมิดและลึกลับยิ่งขึ้น ประตูกระท่อมเปิดอ้าอยู่เล็กน้อย เผยให้เห็นความมืดมิดที่รออยู่ในกระท่อม กลิ่นสาบสางที่รุนแรงกว่าภายนอกโชยออกมาพร้อมกับไอเย็นเยือก เอาวะ ใครจะเข้าไปคนแรก ก่อนพยายามทำเสียงให้ร่าเริง เพื่อกลบเกลื่อนความประหม่าของตัวเอง นี่แหละคือไฮไลท์ของคืนนี้ เอกกับบอยมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไปก่อน นี่ไม่ไหวเหรอ บอกอยากเจอผีไง ไม่เข้าก็กลับไปนอนบ้านซะ ก่อนผลักไหล่เอกเบาๆ เอกถอนหายใจเฮือกใหญ่ กัดฟันแน่นก่อนจะค่อยๆก้าวเท้าเข้าไปในกระท่อมช้าๆ ตามด้วยบอยที่เดินตัวสั่นเป็นลูกนก และก่อนที่ปิดท้าย ทันทีที่ทั้งสามก้าวพ้นธรณีประตูเข้าไปในกระท่อม ประตูไม้เก่าที่เปิดอ้าอยู่เล็กน้อย ก็ค่อยๆปิดลงเองอย่างช้าๆ เสียงอีดดังลั่น ก้องกังวานไปทั่วกระท่อมที่มืดมิด สร้างความตกใจให้ทั้งสามคนจนสะดุ้งสุดตัว เฮ้ย ประตู ปิดเอง เอกอุทานด้วยเสียงที่สั่นเครือ รีบหันหลังไปผลักประตูอย่างแรง แต่ประตูแน่นราวกับถูกล็อกด้านนอกด้วยพลังงานที่มองไม่เห็น ความมืดมิดในกระท่อมยิ่งทวีความน่ากลัว แสงไฟฉายจากโทรศัพท์ของกรดูเหมือนจะอ่อนแรงลงถนัดตา ทำให้มองอะไรไม่ชัดเจน ใจเย็นๆพวกมึง อาจจะเป็นลมก็ได้ กรพยายามพูดให้ทุกคนใจเย็น ทั้งๆที่ตัวเองก็รู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาส่องไฟฉายไปรอบๆห้อง ที่มีแต่โต๊ะไม้เก่าตัวหนึ่ง เก้าอี้ที่ล้มคว่ำอยู่ และข้าวของเครื่องใช้บางอย่างที่กระจัดกระจาย กลิ่นอับชื้น กลิ่นคาวเลือดจางๆ และกลิ่นธูปเก่าๆ คลุ้งแรงขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆ เสียงกระซิบก็ดังขึ้น แผ่วเบา ราวกับลมหายใจที่รดอยู่ข้างหู มาทำอะไรในที่ของฉัน เสียงนั้นเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น แต่กลับแฝงด้วยความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้ง ทั้งสามคนสะดุ้งเฮือก รีบหันไปมองต้นเสียง แต่ก็ไม่เห็นอะไร บอยเริ่มตัวสั่นงั่นงอก ฟันกระทบกันกึกกึก เสียง เสียงอะไรวะก่อน ก่อนพยายามรวบรวมสติ ไม่ ไม่มีอะไรหรอก หูฝาดไปเองมั้ง แม้จะพูดออกไปแบบนั้น แต่เขาก็รู้ดีว่าไม่ใช่ เสียงนั้นมันชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงหูฝาด และความเย็นเยือกที่แล่นไปตามกระดูกสันหลัง ก็เป็นของจริง ทันใดนั้นเอง อุณหภูมิในห้องก็ลดลงอย่างรวดเร็ว จนรู้สึกถึงไอเย็นที่จับขั้วหัวใจ ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะบิดเบี้ยวผิดรูปไปหมด แสงไฟจากโทรศัพท์ของกรเริ่มกระพริบถี่ขึ้น สว่างและดับสลับกันไปมา ก่อนจะดับสนิท ทิ้งพวกเขาไว้ในความมืดมิดที่ไร้สิ้นสุด ในความมืดนั้น พวกเขาทั้งสามได้ยินเสียง เสียงครวญครอง แผ่วเบา จากนั้นก็ค่อยๆดังขึ้น ดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเสียงสะอื้นไห้แห่งความทุกข์ทรมาน เจ็บปวด ทำไม ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ เสียงของหญิงสาว เต็มไปด้วยความเจ็บปวดความแค้นที่ฝังลึก และความอ้างว้างโดดเดี่ยว ร่างของเอกที่ยืนอยู่ใกล้ประตูที่สุด สะดุดกับบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น ล้มลงไปกองกับพื้นอย่างแรง ทันใดนั้น มือที่เย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง และแห้งกรังราวกับซากศพ ก็เอื้อมมาจับข้อเท้าของเขาอย่างรุนแรง กรีด เอกร้องลั่นสุดเสียง ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว เขาพยายามดิ้นรนอย่างสุดกำลัง ใช้มืออีกข้างปัดปายเพื่อให้หลุดจากพันธนาการที่มองไม่เห็นนั้น แต่ก็ไม่เป็นผล แรงบีบที่ข้อเท้าเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเขาได้ยินเสียงกระดูกลั่งเบาๆ กรอนกับบอยพยายามควานหาโทรศัพท์เพื่อเปิดไฟ มือของพวกเขาสั่นเทาจนแทบจะจับอะไรไม่ได้ พวกเขาได้ยินเสียงครืดคราด เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังลากเอกไปในความมืด และเสียงเหมือนเล็บยาวๆกำลังขูดขีดพื้นไม้เก่าๆ ใคร ใครอยู่ที่นั่น ออกมาเดี๋ยวนี้ บอยตะโกนออกไปอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวน้ำเสียงสั่นเครือจนแทบจะจับใจความไม่ได้ ทันใดนั้น แสงไฟจากโทรศัพท์ของกรอนก็สว่างวาบขึ้นมาอีกครั้งส่องไปที่กลางห้อง แต่สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้ากลับทำให้เลือดในกายของพวกเขาทั้งสามเย็นเยียบ หัวใจแทบหยุดเต้น กลางห้อง ร่างของหญิงสาวในชุดแม่ชีเก่าๆสีขาวซีด ที่เปื้อนคราบดินและคราบเลือดแห้งกรัง ยืนหันหลังให้พวกเขา แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ บริเวณลำคอของเธอมีรอยเขียวช้ำลึกเป็นทางยาว ราวกับรอยเชือกที่รัดแน่น และร่างของเอกกำลังลอยคว้างอยู่กลางอากาศ ถูกมือที่มองไม่เห็นยกขึ้นสูง ใบหน้าของเอกซีดเผือด ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด มือของเขาตะกุยอากาศอย่างหมดหวัง พวกแกเข้ามาในที่ของฉันทำไม เสียงของแม่ชีแหบพร่าก้องกังวานไปทั่วกระท่อม ใบหน้าของเธอค่อยๆหันกลับมา เผยให้เห็นดวงตาที่กลวงโบ มีเพียงความมืดมิดไร้ก้นบึงอยู่ในนั้น แต่ในวินาทีต่อมา ดวงตากลวงโบนั้นก็ค่อยๆมีประกายสีแดงเรื่อชัดขึ้น เผยให้เห็นถึงความแค้นที่อัดแน่นอยู่ภายใน ร่างของเอกลอยกระชากอย่างแรง ก่อนจะถูกเหวี่ยงไปกระแทกกับผนังกระท่อมอย่างจัง เสียงอักดังขึ้นพร้อมกับเสียงกระดูกลั่น เอกแน่นนิ่งไปทันทีไม่ขยับเขยื้อนอีกต่อไป กรอนกับบอยพยายามจะวิ่งหนี แต่เหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นมาขวางไว้รอบตัวพวกเขา พวกเขาติดอยู่ในกระท่อมหลังนี้กับวิญญาณอาฆาตของแม่ชี ประตูและหน้าต่างทุกบานดูเหมือนจะถูกตรึงไว้ด้วยพลังงานบางอย่าง ไม่สามารถเปิดออกได้ เสียงของแม่ชีดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้อยู่ใกล้กว่าเดิม ราวกับเธออยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้ว แก แก พวกแกต้องชดใช้ความบาปที่คนของแกทำไว้กับฉัน เธอพุ่งตรงเข้ามาหาบอยอย่างรวดเร็ว เร็วจนแทบมองไม่ทัน ไม่นะ ปล่อยฉันนะ บอยกรีดร้องสุดเสียง พยายามสะบัดตัวหนี แต่ร่างของเขาก็ถูกดึงรั้งไว้ เขาเห็นใบหน้าของแม่ชีอยู่ตรงหน้า ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้นและน้ำตา จ้องมองมาที่เขาอย่างอาฆาต จากนั้นภาพที่กรอนเห็นคือ ร่างของบอยที่ค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นอย่างช้าๆ ลอยไปติดกับขือไม้บนเพดานที่มืดมิด เหมือนมีเชือกที่มองไม่เห็นรัดคอเขาไว้แน่น บอยดิ้นรนทุรนทุรายอย่างแสนสาหัส มือของเขาตะกุยอากาศพยายามคว้าหาอะไรบางอย่าง ใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำ ลิ้นจุกปาก ไม่นาน บอยก็แน่นนิ่นไป ห้อยต่องแต่งอยู่ตรงนั้น เหมือนกับที่แม่ชีเคยเป็น ก่อนที่ร่างของบอยจะค่อยๆสลายไปในความมืดมิด ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้นมาก่อน กรอนทรุดตัวลงกับพื้นอย่างหมดแรง ขาทั้งสองข้างอ่อนปวกเปียก เขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางมาก่อนในชีวิต แต่ตอนนี้ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว เพื่อนของเขาสองคนตายไปแล้ว ด้วยน้ำมือของวิญญาณอาฆาตที่เขาเคยคิดว่าเป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก เหลือแกคนเดียว แก แกต้องชดใช้ความบาปทั้งหมด เสียงของแม่ชีดังขึ้นข้างหูของกรอน เขารู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งรดต้นคอ กลิ่นสาบสางขาวเลือดคละคลุ้ง กรอนหลับตาปี ร่างกายของเขาสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ พยายามจะกรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงก็ไม่สามารถเปล่งออกมาได้ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบคอเขาไว้แน่น ทันใดนั้น ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงก็แล่นเข้าสู่ร่างกายของกรอน เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกระชากผมของเขาอย่างแรง ลากเขาไปกับพื้นไม้ที่เต็มไปด้วยฝุ่นและสิ่งสกปรก เขาสัมผัสได้ถึงเล็บที่ยาวและแหลมคมกำลังกรีดลงบนผิวหนังของเขาอย่างช้าๆ ความเจ็บปวดแสนสาหัสทำให้เขากรีดร้องออกมาอย่างทรมาน ก่อนที่สติของเขาจะค่อยๆเลือนหายไปในความมืดมิด และเสียงหัวเราะอันเย็นเยือกของแม่ชีที่ยังคงก้องกังวานอยู่ในห้วงสุดท้ายของสติ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น เมื่อแสงอาทิตย์อ่อนๆเริ่มสาดส่องผ่านม่านเมฆหนา ชาวบ้านที่ออกมาหาของป่าใกล้กับบริเวณวัดร้าง ได้พบกับกระท่อมร้างที่ปลิดตายอย่างสนิท พวกเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยออกมาจากภายใน และเมื่อพวกเขาพยายามพังประตูเข้าไปดู ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้ากลับทำให้พวกเขาแทบจะอาเจียนออกมา ภายในกระท่อมที่มืดมิดและเต็มไปด้วยคราบสกปรก ร่างของชายหนุ่มสามคน นอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้น สองคนแรกนั้น ร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูป และที่ลำคอมีรอยเขียวช้ำลึกเป็นทางยาว ราวกับถูกรัดด้วยเชือก และอีกคนคือกรอน ร่างกายของเขามีร่องรอยของการขีดข่วนอย่างรุนแรง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด และที่น่าขนลุกที่สุดคือ ดวงตาของเขาทั้งสามเบิกโพลง จ้องมองเพดาน ราวกับยังคงเห็นบางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น และเสียงกรีดร้องสุดท้ายของพวกเขาก็ยังคงก้องกังวานอยู่ในความทรงจำของชาวบ้านตลอดไป เรื่องราวของผีแม่ชียังคงถูกเล่าขานกันต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นคำเตือนสำหรับทุกคนว่าอย่าได้ริอาจไปลองดีกับสิ่งลี้ลับ โดยเฉพาะกับวิญญาณอาฆาตที่ถูกจองจำไว้ด้วยความแค้น ในกระท่อมร้างแห่งนั้นตลอดไป เพราะบางความแค้น แม้ความตายก็มิอาจพรากได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด ฝากกดติดตามช่อง Ghost Cat เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวหลอนๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ